곡성을 만들고 나서 속편을 만들었으면 좋겠다라는 생각을 했었어요. 일광이라는 캐릭터의 이야기, 전사를 그려보고 싶었는데 다른 장소에서 다른 캐릭터들로 전혀 새롭게 그 전사를 마련하는 것, 이게 어떻겠는가.
แต่พอได้อ่านนะครับ คือมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเรื่องเรื่อง subject คือเรื่องร่างทรงใช่ไหมฮะ แล้วแล้วมันเป็น background แบบเกาหลีแล้วคือแบบว่าเรื่องเกาหลีเป็นยังไง แล้วก็ความเชื่อของไทย แล้วก็สิ่งที่มันเกี่ยวกับร่างทรงอะมันคล้ายกันจนเราแบบจนงงอะตกใจเลยอะไรเงี้ย
이 영화는 현저히 다른 양식으로 매우 사실처럼, 진짜 날 것처럼 실상에서 촬영이 돼야 될 텐데 그것에 더 특별한 재능이 계신 분이 계실 거라고 믿었고요.
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าถึงเวลาที่เราจะกลับมาทำหนังสยองขวัญแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่หนังสยองขวัญในแบบที่เราเคยทำมาเลย มันไม่เหมือนชัตเตอร์ไม่เหมือนแฟนไม่เหมือนอะไรเลยครับ
과연 어느 곳이 가장 적합한 무대일까? 매우 비도 자주 내리고 숲은 우거져 있고 그리고 길은 흙길이었으면 좋을 것 같고
เราก็เลยคุยกันแต่แรกว่า ภาพมันควรจะยิ่งใหญ่มากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจภาคเหนือและภาคอีสานก่อน
어마어마한 곳이구나. 기대했던 곳이네. 뭐 이렇게 생각을 했어요.
คือผมรู้สึกว่าหนังเวลาการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ฉากหลังเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครของมันเลย มันมันมันต้องขลังที่สุดอะการที่เราไปเจอมาด้วยตัวเองอะฮะการที่เราใช้เวลาเป็นปีเนี่ยในการ research เนี่ยมันทำให้เราง่ายขึ้น
무속인의 피가 대물림되어 흐른다라는 설정과 랜덤하게 신에게서 한 인간이 선택을 받는다라는 이 두 가지 설정의 어떤 충돌을 영화 안에 담아보고 싶은 거죠.
อย่างเงี้ยเราก็เจอเยอะมากครับรวมๆก็คือน่าจะเกินสามสิบคนเลยครับซึ่งผมก็มีปรึกษาคนที่เคยเจอร่างทรงเป็นพันๆคนน่ะน่าเชื่อจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ค่อยสร้างจักรวาลขึ้นมาครับ
모든 지점에 대해서 어, 우리는 공유하고 얘기를 했었거든요. 또 놀랐던 것들은 룩이었던 것 같아요. 비주얼이었던 것 같아요.
ต้องถึงๆนะเออผมใช้คำนี้แล้วก็การสร้างหนังที่ที่บรรยากาศเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองในบรรยากาศเนี่ยมันเป็นความท้าทายใหม่ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากทำ
매우 수려하고 매우 예술적인 장면들로 시작을 해서 정말 무섭고 재밌는 장면으로 끝이 나요. 프로페셔널한 사람들의 손에 의해서 매우 세련되게 그, 그것이 표현이 됐다라고 생각이 들고요.
แล้วก็การถ่ายทำทุกซีนเนี่ยด้วยความที่เราอยากให้มันจริงที่สุดนะครับพอมาลงเทปปุ๊บเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่เขาจะเป็นใครวะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีช้อยสองเลยจริงๆอะคือพี่เอี้ยงนี่คือใช่เลยใช่สุดๆเขาเลยต้องลดลดเกือบสิบโลเนี่ยภายในเวลาเดือนเดียวอะไรเงี้ยครับเพื่อจะได้ถ่ายทำต่อการได้ยาดานี่ทำให้ผมเห็นภาพนั้นชัดเจนเลยมันเราก็เลยเราก็เลยรู้ทันทีเลยว่าคนนี้แหละ
이 영화가 우리가 극장에서 어, 봐야 할 가치가 있는 영화일까? 라고 생각한다면 그렇다라고 말씀을 드리고 싶어요.
มันแบบเราได้ทดลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยก็หวังว่าผมและก็คุณนาฮงจินเนี่ยพยายามอย่างยิ่งเลยนะที่ที่จะที่จะสร้างความสยองขวัญที่ได้รสชาติแปลกใหม่
관객들과 함께 다 같이 재미있는 경험하시는 그런 시간, 그런 영화 어, 될 수 있을 것 같습니다.